โอ้ยร้อน ถ้าไฟไม่ดับก็ไม่ได้มา
ถ้าไฟไม่ดับก็ไม่ได้มาครับร้อน
ผมบอกเลยมันไม่น่าจะรับแล้วนะครับทุกคน ไม่รับแล้ว คือมาเที่ยว one day trip เนี่ยได้หลายที่มากนะครับมาแบบไม่คิดว่าจะได้มาสองจังหวัดนะ สวัสดีครับ Puaddak Trip นะครับวันนี้เป็นการเดินทางครั้งแรกของพวกเรานะครับที่มีสมาชิกใหม่นะครับพี่เต้ทักมาจากในเพจของเรานะครับมาร่วมแจมด้วยมา featuring ด้วยนะครับแล้วก็มีคุณนิวนะครับมา featuring ด้วยไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่นะฮะวันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบุรีจะไปหาที่แช่น้ำแถวแก่งกระจานนะครับ
ร้อยยี่สิบ
เร็วไหมพี่
ถ้าแซง
อ่าได้หมดพี่ได้
ตามๆกันไป
แล้วแต่คนนำเลย
แล้วแต่แล้วแต่คนนำเลย
ร้อยยี่แล้วกัน
เออไม่เกินนั้นก็ได้
อันนี้ช่างภาพกิตติมศักดิ์ของเรา ไปเลยครับ เรากำลังจะออกจากปตทพันท้ายนรสิงห์นะครับ โอ้มีบริการมัดเชือกท้ายด้วยขอบคุณครับ นี่เป็นครั้งแรกของ Puaddak Trip นะครับที่จะมีสมาชิกเดินทางไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นพระรามสองแล้วนะครับ วิ่งเลนข้างนอกเนี่ยวิ่งง่ายกว่าข้างในข้างในรถเยอะแล้วมาติดตอม่อมาแล้วเราก็ชิวๆกันดีกว่าไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ สไตล์ปวดดากทริปนะครับ ภาคใต้ที่ปวดดากเคยไปไกลสุดก็คือประจวบนะครับไปอำเภอ อะไรนะบางสะพานนะครับอำเภอสุดท้ายของจังหวัดประจวบมันไกลเหลือเกินภาคใต้เนี่ยสำหรับทริปนี้นะครับผมได้เปลี่ยนเป็นยาง ซี เอส ที นะครับวันนี้เราก็เอาออกมาทริปแบบใช้งานจริงดูนะครับอันนี้ผมใช้ไปประมาณห้าร้อยกิโลแล้วนะครับ ว่าประสิทธิภาพของยางช่วงนี้กำลังดูดถนนเลยมันนิ่มมากราคาประหยัดนะครับยาง ซี เอส ที เอส ซี ศูนย์หนึ่ง ที่ที่ผมใช้นะครับอขอบคุณทาง ซี เอส ที ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยมาลองใช้กันนะครับ อันไหนสปอนเซอร์ผมก็บอกสปอนเซอร์นะครับอันไหนซื้อเองผมก็บอกซื้อเองนะครับ ช่องเราจริงใจนะครับสนใจจ้างได้นะครับท่านผู้ชม แถวนี้เหม็นขี้หมูขี้ไก่ขี้หมา มาเที่ยวแถวมหาชัยก็เหมือนมาเที่ยวต่างประเทศนะครับต่างด้าวเยอะ อืมครับ สองข้างทางของที่นี่ที่นี่นะครับ โอ้โหขายเกลือกันเต็มเลย ก็คือ ร้านแรกร้านลุงร้านสองร้านป้าร้านสามร้านอาร้านสี่ร้านยายนะครับครอบครัวเดียวกันหมด ปัญหารถติดของประเทศไทยรู้อะไรนะ <laughs> รถช้าวิ่งขวา ความเร็วที่เราใช้ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยครับเราก็ไม่กล้าขับเร็วได้เลยเพราะว่ายิ่งรีบยิ่งช้า โอ้ย นิ่มนิ่มกว่าเดิมเยอะตกหลุมเมื่อกี้ ถ้าเป็นยางเก่ายางเก่ามันแข็งแล้วไข่จุกมาก ผ่านสมุทรสาครเสร็จแล้วก็มาสมุทรสงครามแล้วนะครับ อีกหนึ่งร้อยกิโลเราก็ถึงแล้ว ใกล้เข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีแล้วนะฮะเจอภูเขาแล้วลูกแรก อีกอย่างหนึ่งนะครับทริปนี้เรานับเข็มไมล์ด้วยนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเท่าไหร่เมื่อวานเนี่ยผมเติมน้ำมันไปทั้งหมดสามร้อยสี่สิบบาทนะครับเต็มถังนะครับตอนนี้วิ่งมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าค่าน้ำมันทั้งหมด one day trip มาเที่ยวเพชรบุรีแก่งกระจานเนี่ยจะหมดเท่าไหร่นะครับเลี้ยวขวาไปลาดลีเลี้ยวซ้ายไปภาคใต้นะจ๊ะ เส้นต่อไปนี่แหละครับวิ่งกันมันเลยตรงอย่างเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัด เพชรบุรี ทางลงใต้นะครับเนี่ย ตรงอย่างเดียวครับ หลายคนอาจจะง่วงได้ขนาดผมขับมอเตอร์ไซค์ยังง่วงเลย ล้อเล่นไม่ง่วงหรอก แต่มันตรงอย่างเดียวจริงยิ่งไอ้จังหวัดประจวบนะโอ้โหเมื่อไหร่มันจะพ้นจะประจวบไปสักทีวะขี่ไปสองชั่วโมงก็อ้าวยังอยู่ประจวบอยู่เลย เราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปหนองหญ้าปล้องครับ ทางแก่งกระจานนะ เข้าสู่เส้นชนบทแล้วครับ โอ้อากาศดี นี่ครับยางเวลาเข้าโค้งยางใหม่ครับดูเข้าโค้งเป็นไงผมก็ไม่กล้าเทมากหรอกขับรถไม่เก่งนะ feeling การเข้าโค้งนะครับ ผมว่ามันทำได้เยี่ยมเลย เป็นยางสปอร์ต แต่ skill การขับของผมเนี่ยไม่เก่งนะฮะ ต้องยอมรับ ยังมีความ แบบว่าไม่กล้าเทโค้งนะครับ เดี๋ยวสมาชิกของเรา เราขอตามตูดด้วยนะครับ มีน้องนิวนะ ทำเป็นเท่ครับ อากาศอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่องศานะครับกำลังดีเลยอะ ข้างหน้านี้มันคือหมอกหรือควันครับ ผมแค่เดาว่าน่าจะเป็นเผาป่าแน่เลยเพราะว่ามันออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ดูดิแหล่งกำเนิด พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ อย่าหาทำ แต่มันก็แก้ยากอะชาวบ้านเขาเผากันมาหลายสิบปีอะ ตอนแรกนึกแต่หมอกโอ้โหที่ที่ไหนได้ฝุ่นควัน ถนนดีมากนะทางมากันแก่งกระจานเจอปั๊มแล้วเจอปั๊มแล้วแวะพักจุดที่สองนะครับ ในระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลจุดแรกก็คือที่เรานัดเจอกับสมาชิกเพื่อนๆที่ปตทพันท้ายนรสิงห์ แวะพักสักหน่อยครับพักดาด จุดแรกที่จะไปคือสันเขื่อนก่อนใช่ไหมครับ
ได้ได้
หรือมีตรงแนะนำไหมผมไม่เคยมา
ถ่ายรูปเปล่าแล้วก็พี่จะเข้าไอ้นี่ป่ะล่ะอ่า อุทยานที่สะพานแขวน
ครับเข้าก็ดีนะ ไม่เคยไป
ก็เราไปถึงก็ขึ้นสันเขื่อนกันเลย
ขอบคุณที่มาด้วยกันนะครับ
โอเค อ่า
อันนี้ตรงทางไหนพี่
จะถึงแก่งกระจานนะกำลังจะเข้า
ใกล้ถึงแล้ว ไปกับพวกผมเนี่ยลีลาเยอะ
ไม่เป็นไร
ออกตัวออกช้า นี่บรรยากาศตอนเช้าตู่นะฮะไม่ใช่เช้าตู่ดิแปดโมงแล้ว รถสมาชิกของเราแต่ละคันแล้วก็มีเหมียวมาหานะฮะ มาทำอะไรอะ เมีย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  ตัวใหญ่มาก ถึงแล้ว ตะโกนทำไมถึงแล้วนะครับตรงนี้สันเขื่อนแก่งกระจานนะครับพวกเราหนีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากกรุงเทพนะครับเพื่อมาสูด พี เอ็ม สองจุดห้า ของชาวบ้านที่เผาป่านะครับผม ดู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 ตอนแรกเนื้อแต่หมอกนะ แต่พอมาสัมผัสจริงๆเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้สักพักแล้วก็จะเข้าไปในตรงไหนนะพี่อุทยานใช่ไหม
อุทยานครับผม
จุดแลนด์มาร์คใช่ไหมสะพานไม้ครับ
ใช่สะพานแขวน
เป็นไงหนี พี เอ็ม สองจุดห้า จากกรุงเทพมา
หนีจากกรุงเทพมาเจอที่นี่
มาเจอพีเอ็มสองจุดห้าอยู่นี่แต่อยู่นี่ไม่ค่อยหนักเท่ากรุงเทพ โอเคเดี๋ยวเราพักภาพกันอยู่ตรงนี้ก่อน นะครับ หลังจากที่เรามาถ่ายรูปบนสันเขื่อนเสร็จแล้วนะฮะก็จะให้พี่เต้นำไปตรงจุดชมวิวสะพานไม้แลนด์มาร์คของที่นี่นะครับ อันนี้พี่อยากไปตรงสะพานไหม
อ่ะได้ผมได้หมดได้หมดไปไหมล่ะ
ไปไหม สำหรับถ้าไม่ได้พักค้างที่นี่เขาจะให้คุณจอดมอเตอร์ไซค์ข้างนอกแล้วก็เดินเข้าไป อีกประมาณเอาเรื่องอยู่ ออกกำลังกายครับ นี่เดินเข้ามาก็จะเจอ แลนด์มาร์คสะพานไม้แขวนแค่นี้แหละแก่งกระจานนะฮะไฮไลท์อยู่ที่นี่เลยมาถ่ายรูปแล้วก็เดินกลับ เมื่อก่อนเขาปิดพี่เขาบอก ข้ามไปเกาะของแก่งกระจานนะครับ อ่ะพูดหน่อย
อากาศดีมาก
เดินไปเดินมาสะพานมันแกว่งนะฮะเหมือนภาพลวงตานะ เปลี่ยนหัวเอาได้
โอ๊ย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 
จริงๆอ่ะสะพานเดินมาของ สะพานไม้แขวนสุดแล้วก็จะเป็นเกาะแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเดินเล่นชมวิว หลังจากที่เรานั่งพักอยู่ตรงสะพานไม้แขวนเกือบชั่วโมงนะครับรอพี่อีกคนนึงตามมาเราจะหาร้านอาหารนั่งแช่เล่นน้ำรอแล้วนะขากลับเราเนี่ยเราจะผ่านเส้น เข้าราชบุรีนะครับ แล้วก็จะไป มุมลับเขาหินงูนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ลับแล้ว ผมเคยไป มุมลับเขาหินงูเนี่ยประมาณสองปีที่แล้วนะ มีคลิปอยู่นะครับ ลองไปดูได้ นี่เดี๋ยวเราไปอีกรอบหนึ่งนะขากลับเพื่อนๆสองคันที่หลังตอนนี้เรากำลังหาร้านอาหารนะครับ ผม search จาก Google มาสองวันก่อนนะ มันมีหลายร้านเลยอ่ะ อันนี้ก็เรามาเลือกอีกทีนึง ได้ร้านชื่อว่าครัวแก่งสินนะครับ จะติดริม น้ำแถวเขื่อนเลย ที่เขาปล่อยน้ำมา มานั่งรอ พี่คนหนึ่ง ตอนนี้อยู่แถวบ้านแพ้วแล้ว นี่นะครับ นี่ เขาไปดูกันครับทุกคน ไอ้ครัวแก่งสินรีสอร์ทก็มีพวกบ้านพักแบบนี้ด้วยนะ จับจูดไรเดอร์
ว่าควรจะเอาของมาเลยไหม
ขี้เกียจเดินขึ้นเหรอ เย็นเย็น เล่นได้เยอะ
อืม เอาไก่ไก่กระเทียมราดข้าว
เอาไหม
เอาต้มอะไรเปล่าต้มยำกุ้งอะไรไหม
ต้มยำน้ำต้มยำทะเลน้ำข้นไหม
พี่สั่ง ต้มยำนี้ร้อยแปดสิบ อันนี้เท่าไหร่
ร้อยห้า
ร้อยห้าสิบยำรวมมิตรอันนี้ข้าวตามสั่งจานละแปดสิบนะครับ มาเพชรบุรีต้องสั่งกะเพรานะครับ
มีช้อนครับพี่
อันนี้ไม่มีไข่แปดสิบมีไข่
กินแปลกเลย
เดี๋ยวเราก็จะเล่นน้ำกันแล้วก็ออกเดินทางต่อนะฮะ ส่วนใหญ่ก็มาขี่รถเล่นนี่แหละไม่มีอะไรมาก ตอนนี้มีพี่คนหนึ่งมาหาเรานะฮะ สวัสดีครับคุณนุพี่นุ อันนี้มาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียวเลย
อันนี้ตั้งใจมาหาหรือว่ามาเที่ยวอยู่แล้ว
ที่บ้านไฟดับ
ที่บ้านไฟดับ
ร้อน ก็เลย
ขี่รถมาเที่ยวนี่
ก็เลยขี่รถมาเที่ยวดีกว่า
โอเค เดี๋ยว
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
กินมาแล้วตอนเช้า
อันนี้กำลังจะเล่นน้ำกัน
เอามาครับ ก็กลับมาเล่นน้ำเนี่ยที่บ้านไฟดับ
เนี่ยลงน้ำ อยู่บางปูไฟดับไม่รู้จะไปไหนขี่มาหาเราเลย นะ
เอาแลมโบด้วย
อันนี้ผมว่าจะออกจากนี่ประมาณบ่ายๆแล้วก็จะไปอันนี้ลาดลีมุมลับที่ไม่ลับอะครับ
ได้ได้ อ๋อเห็นอยู่ที่มีคนลง
ไปไหม พอดีมันทางผ่านด้วยทางกลับมันไม่ใช่ทางกลับหรอกแต่มันอ้อมเข้าไปหน่อย สามสิบสี่สิบ โลจะโดดน้ำแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เขาจะรอหรือเปล่านะ เขากล่าวมา นี่จะถามก่อน
ไปราชบุรียังไม่ยังไม่อยู่ในแผนเลย
ถ้าแว่นปิวนะ จบได้เป็นคนซ้อนกลับบ้านแน่นอน
นี่ครับหลังจากที่
ไปไป
จับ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 
ไป
พวกเราก็มาเป็นหมูแช่น้ำ
หรือไม่ก็ต้องเป็น
ค่า service นี่ไม่ต้องพูดถึง
หรือไม่ก็ต้องเป็นลูกสอสออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เป็นไงครับเล่นน้ำไปสองชั่วโมง
เปื่อย
เป็นไงครับเติมพลังเล่นน้ำไปแล้วรู้สึกไง
สดชื่นมากครับ พร้อมต่อ
พร้อมต่อ
พร้อมไปต่อ
พร้อมต่อ
พร้อมต่อเพชรบูรณ์อะไรนะคอนเทนต์
ราชบุรี
เที่ยวเมืองเพชร
มาทริปรอบนี้ได้สองจังหวัดเลยนะฮะ อันนี้ก็ได้ไอเดียจากพี่
วันนี้
สมาชิกคนใหม่มาที่หลังนะ ถ้าไฟไม่ดับก็ไม่ได้มา
ถ้าไฟไม่ดับก็ไม่ได้มาครับร้อน
ปุบปับช่วย ร้อนเนื้อแช่น้ำไปแล้วครับ นี่ครับเรามาสั่งอาหารกินตรงที่แก่งสินรีสอร์ทนะครับ สั่งอาหารกินเสร็จแล้วก็สามารถลุยเล่นน้ำได้ ตอนนี้จะขึ้นไปที่สันเขื่อนถ่ายรูปรวมอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเพื่อนคนใหม่มาตามมา
ต้องไปถ่ายอีกรอบนึง
แช่น้ำได้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยแต่ แรง ขึ้นแรง ทุกคนครับเมื่อกี้ที่เรามาสันเขื่อนรอบแรกนะครับเรามาอีกรอบนะครับเนื่องจาก มีคุณพี่นุมาใหม่นะฮะคันนี้สีเทา ก็เลยขึ้นมาถ่ายรวม meeting กันใหม่นะครับ นี่ พอมาเที่ยงๆเนี่ยผมว่าฝุ่นเริ่มหายแล้วมันเริ่มเห็นภูเขาแล้ว ตรงนี้ เมื่อเช้าอ่ะมันมองไม่เห็นภูเขาเป็น layer ใช่ไหมตอนนี้เหมือนมันเห็นชัดขึ้นแล้วนะครับ ประมาณนี้ร้อนตับไหมจะเติมอะไรน้ำมันก็ขี่มาสะกิดบอกเลยนะครับ นะ Puaddak Trip นะฮะ เอฟ ซี
แฟนตัวยงด้วยนะ
แฟนตัวยงด้วย
ได้เครื่องหมายด้วย
ขอบคุณมากครับ ได้อยู่หนึ่งสอง โอ้ยร้อน ซื้อของฝากแป๊บนึง ถุงเท่าไหร่ครับ
อ่าจะเป็นเล็กหกสิบค่ะพี่เต็มโลเก้าสิบค่ะถ้าร้อยแก้วสี่สิบสามถุงร้อยค่ะพี่
เอาอันนี้ด้วย สองร้อย แล้วกระพริบมายี่สิบกิโลแล้ว ต้องได้ของฝากครับ ฝากตัวเอง กินเอง น้ำมันถังแรกของเรานะครับเพื่อนๆ เติมไปสามร้อยสี่สิบบาทเมื่อวานนะครับ วิ่งได้สามร้อยห้ากิโลนะครับ แล้วมันกระพริบมาแล้วยี่สิบแปดกิโลผมเติมไปก่อนนะ ผมใช้ อี ยี่สิบ นะครับ เพราะว่ารถไล่หัวฉีดมาแบบนี้
ได้สามร้อยแปดสิบนะ
ได้จ้ะ นี่นะครับ ค่าน้ำมันทั้งหมด สามร้อยสี่สิบบวกสามร้อยแปดสิบ แวะเขางูก่อนกลับกรุงเทพนะครับ ก็ประมาณร้อยยี่ ร้อยห้าสิบโลนะ ก็เหลือประมาณครึ่งถังนะครับ มุมลับเขาหินงูนะครับ มุมลับที่ไม่ลับ มันบอกว่าใกล้ถึงแล้ว อ้าว พูดปุ๊บมาปั๊บ คนแตกแน่นอน ข้างหน้านู่นนะครับ เจอภูเขาแล้ว น่าเป็นโซนเขาหินงู ถ้าเพื่อนๆจะมาไอ้มุมลับที่เขากำลังฮิตๆกันในเขาหินงูนะครับ ให้เลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูทางเข้า อันนี้ไม่กล้าใกล้ เดี๋ยวไม้หล่นใส่ ให้เลี้ยวขวาตรงนี้แล้วก็ตรงไปอีกสักหน่อยนะครับ มันจะเป็นทางเข้าแบบไม่มีป้ายบอกนะ เนี่ยทางออกจากเขาหินงู ดูลิง ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เลี้ยวซ้าย ไม่ไม่มีป้ายบอกนะ อืม ให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เนี่ยมี ป้ายบอกแล้ว เมื่อก่อนไม่มี อืม ขนแตกจ้ะ โอ้โห ผมบอกเลยมันไม่น่าจะรับแล้วนะครับทุกคน ไม่รับแล้ว มีน้ำกระท่อมด้วยจอดแม่งเลย ไม่รับเหมือนเดิมแล้ว ไม่รับแล้ว โอเค แทนแทนถึงแล้วนะครับนี่คือมุมลับ ที่ไม่ลับอีกต่อไปเขางูแล้วก็ข้างบนเมื่อก่อนจะมีลิงลิงเพียบเลยตอนนี้คนเยอะลิงกว่า เป็นแค่นี้ท่านผู้ชม น้ำลึก เป็นไงคุณนิว
ดีดี
สวยไหมสวยนะ
สวยสวย
สวยแต่คนเยอะต้องมาวันธรรมดานะครับมาดูมาดู เดี๋ยวมันก็กดแล้วก็ลึกด้วย บ่ายสามเพิ่งบ่ายสามเองนะคือมาเที่ยว one day trip เนี่ยได้หลายที่มากนะครับมาแบบไม่คิดว่าจะได้มาสองจังหวัดนะ ใช่ปะ
ครับ
ไปนู่นไปเล่นน้ำชั่วโมงหนึ่งกลับ แล้วก็มาโผล่นี่เฉย นี่ อินเสิร์ตไป นี่สติ๊กเกอร์ Puaddak Trip ขายของหน่อย นี่ก็ Puaddak Trip นี่ก็ Puaddak Trip หลังจากที่ผมออกทริปเป็น one day trip ไปทั้งแก่งกระจานมาทั้งราชบุรีนะครับผมใช้ยาง ซี เอส ที รุ่นนี้นะครับ เอส ซี ศูนย์หนึ่ง ใช้งานได้ดีเลยนะครับมันเป็นยางสปอร์ตที่ไม่แพงคู่ละ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่าอันนี้ราคาของทางเพจ ซี เอส ที เลยนะฮะแต่ถ้าคุณไปเปลี่ยนบางร้านเขาก็มีค่าบริการของร้านเขาแต่แต่ก็ไม่ไม่แพงหรอกเพราะว่ามันโอเคอะตอนนี้ยางอยู่ที่ประมาณประมาณ เจ็ดแปดร้อย โลนะครับยางตัวนี้มันนิ่มมากเลยเวลาวิ่งทางดำที่ไปแก่งกระจานอ่ะโอ้โหแบบโคตรหนึบอะครับหนึบแล้วก็เข้าโค้งแบบโคตรดีนี่ครับ ซี เอส ที ไปหามาใช้ได้ครับไม่ได้อวยนะครับ ดีจริงเขาไม่ได้จ้างนะครับให้ยางมาทดลองใช้เราก็พูดตามจริงว่าเราได้ยางเขามาทดลองใช้ใช้จริงก็ขอขอบคุณมากนะครับรีวิวตามตรงเลยนะว่ามันใช้เป็นยังไงหนึบมากวิ่งทางดำโคตรดีแต่ ทางเปียกนี่ยังไม่ลองนะครับฝนมันไม่ตกเลยไม่รู้จะไปลองที่ไหนนะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ลองหาใช้กันดูได้นะครับ สำหรับทริป one day trip เลาะไปเรื่อยนะฮะก็มีประมาณเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มา ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ คุณนุนะครับมาจากบางปูเป็น เอฟ ซี Puaddak Trip ตั้งแต่ยุคบุกเบิกเลย
แฟนตัวยง
แล้วก็
ดูดูคลิป
พี่
เต้ครับเต้
พี่เต้อ่ามาจาก
ครับผม บางบัวทอง
บางบัวทองขอบคุณมากนะครับที่มา
ครับผมครับ
เป็นเพื่อนไม่มีพี่เต้ผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะพี่เขามาบ่อยนะครับ
อืมครับผม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่าคุณนิวลืมคุณนิวมาจากไหนครับ
โอเค
มาจาก เกษตรนวมินทร์
ครับไปเจอกันใหม่ครับคุณนิว
ไม่เจอครับไม่เจอกันอีกประมาณ
ครับอ่าคุณกล้วยมาจากไหน
มาจากเกษตรนวมินทร์
บ๊ายบายครับ
การท่อง
บินโดรนบินโดรน
โดนโดนโดน
คนแบบ แก่นะ โอเคขอบคุณมากพี่ ครับ
พี่ครับ
ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับก็ไม่เคยไปทริปกับคนอื่นเลย
เดี๋ยวรอบ
รอบหน้าจะปรับปรุง
ได้ได้ครับ
ไม่ได้วางแผนแบบว่าจะไปจุด A B C เลยเพราะไม่เคยไปทางโน้นไม่ไม่รู้ว่ามีตรงไหนน่าไปมั่ง
เดี๋ยวจะมีแผนไหมเดี๋ยวจะมีแผน
มี
เดี๋ยวจะมี
แผนไม่เท่าไหร่มีตังก่อน
โอเค
อันนี้สำคัญกว่าแผนพูดจริงๆนี่อันนี้แบบนับถือเลยอะ ตามมาตามมาจากบางปูอะ
โอ้ยอมใจยอมใจ
ตอนนั้นเราถึง
ไม่
ร้าน
ถึงแล้ว
ไงเขาเขาเคยจะไปหาหลายทีแล้วผมก็ไม่ว่างนะวันนี้ก็
ข้าวแล้ว ดูขอบตาก่อนได้นอนยังไม่รู้
แต่ว่า
เดี๋ยวแยกย้ายกัน
ไป
ตื่นแน่ท่านนาฬิกาปลุก
ไป